สวัสดีครับ มาพบกับช่อง ยุทธ หนองไผ่ฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ สายพันธุ์ออสตราลอปครับ เป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ จะเริ่มไข่ฟองแรก อายุอยู่ที่ประมาณ หกเดือนนะครับ ตัวผู้จะมีน้ำหนัก สามจุดสอง ถึง สี่จุดหนึ่ง กิโลเลยนะครับ ตัวเมียอยู่ที่ประมาณ สองกิโลครึ่ง ถึง สามกิโลครึ่งนะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์ออสตราลอป เป็น ราชาไข่ดกนะครับ จะไข่อยู่ที่ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ฟองถึง สามร้อย ฟองต่อปีนะครับ มีคนเคยทำสถิติไว้
这次我真的睡着了。
นะครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ ฟองต่อปีเลยทีเดียวนะครับ สองตัวที่เห็นนะครับจะเป็น ตัวเมียกับตัวผู้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของฟาร์มเรานะครับ ตัวผู้ น้ำหนักประมาณ สามกิโลครึ่งครับ จะเป็นหงอนจักรนะครับ ตัวเมีย อยู่ที่ประมาณ สองกิโลนะครับ ถึง สองกิโลครึ่งเลยเลยนะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้สายพันธุ์ออสตราลอปนะครับ จะมีอยู่สามสีนะครับ มีสีแบล็คหรือว่าสีดำนะครับ แล้วก็สีบลู แล้วก็สีสเปซนะครับ การผสมพันธุ์นะครับ สีดำผสมกับสีสีดำจะได้ออกมาสีดำนะครับ สีบลูกับสีบลูผสมกันออกมาจะได้ สีบลูกับสีแบล็คนะครับ ถ้าสีบลูกับสีแบล็คผสมกันนะครับ จะได้ออกมาสามสีเลยนะครับ สีบลู สีแบล็ค แล้วก็สีสเปซครับ ถ้าได้สีสเปซ ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ครบสามสีเลยนะครับ นิสัยของไก่ไข่สายพันธุ์นี้นะครับ นิสัยเชื่องนะครับ จะเป็น ตัวอ้วนๆกลมๆนะครับ แต่ตัวเมียจะเป็น ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าตัวผู้นะครับ อ้วนๆกลมๆน่ารักนะครับ เป็น ไก่ไข่ก็ได้ครับ ไก่เนื้อ แล้วก็เลี้ยงไว้ สวยงามก็ได้ครับ ถ้าสนใจ ไข่เชื้อเราฟาร์มเราก็มีนะครับ หรือว่าลูกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ
这次
มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
我真的睡着了。
มีทั้งไทยบาร์ รสแดงออสเตรเลีย รสแดงอเมริกาครับ เล็กฮอนครับ แล้วก็บาพีมัดล็อกด้วยนะครับ มีไก่บ้านด้วยนะครับ โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ